สวัสดีครับพบกับผมบอล MLM Learning นะครับ สำหรับคำว่าธุรกิจเครือข่ายในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยผมก็ต้องกล่าวก่อนเลยนะครับว่า มันยากมันไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะครับที่มันจะทำอะไรได้ง่ายกว่านี้นะครับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากธุรกิจอื่นอยู่พอสมควร แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยนะครับได้ลองมาศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจประเภทนี้นะครับว่ามันมีการทำงานยังไงและมันมีการสร้างรายได้ให้คุณยังไงผมเชื่อนะครับว่าทุกคนที่ได้ยินนะฮะ จะเข้ามาทำธุรกิจนี้อย่างทันทีทันใด แต่ถ้าหากกลับกันนะครับผมจะบอกว่า คุณเนี่ยไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจประเภทนี้มาก่อนและคุณเนี่ยไม่ได้มีความรู้จริงๆกับธุรกิจประเภทนี้คุณก็อาจจะปฏิเสธธุรกิจประเภทนี้โดยทันทีทันใดด้วยเช่นเดียวกันได้นะครับ เพราะอะไรนั่นเหรอครับ เพราะมันเป็นธุรกิจเนี่ยนะฮะที่ลงทุนน้อยจริงๆเนี่ยเงินที่ใช้ในการลงทุนในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยค่อนข้างน้อยนิดเมื่อเทียบกับธุรกิจอื่นนะ แต่ให้ผลตอบแทนเนี่ยที่สูงกว่าธุรกิจอื่นนะครับ มันสามารถสร้างรายได้เป็น passive income ให้เรามีรายได้ตลอดทุกๆเดือนได้อีกด้วยคุณเห็นไหมนะครับว่าธุรกิจเนี้ยฟังแค่นิดเดียวมันมีความน่าสนใจไหมครับ แต่กระนั้นนะครับ คนทั่วไปก็ยังมองว่าธุรกิจประเภทนี้มันเป็นธุรกิจที่ขายฝันมันเป็นธุรกิจที่ทำไม่ได้จริงๆมีเยอะแยะเลยครับคนเหล่านี้ ผมจะมาบอกนะครับ หากคุณต้องการที่จะเริ่มทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย3สิ่งที่คุณจะต้องมีคือ1นะครับทัศนคติ ธุรกิจนะฮะ ประเภทธุรกิจเครือข่ายเนี่ยหากคุณจะเริ่มคุณต้องมีทัศนคติที่ดีมากๆในระดับหนึ่งนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยพอพูดถึงธุรกิจเครือข่ายก็จะรู้สึกไงครับก็จะรู้สึกเป็นในทางที่ลบ ก็จะคิดว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ไม่ดีเป็นธุรกิจที่หลอกลวงมาก่อนถูกไหมครับคนเหล่านั้นเขาก็ไม่ผิดนะครับเขาอาจจะเจอการหลอกลวงมาจริงๆก็ได้จากโมเดลธุรกิจที่ใกล้เคียงกันนะฮะแต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่าธุรกิจประเภทนี้จริงๆแล้วมันสร้างรายได้ได้ดีและมันไม่ได้เป็นธุรกิจหลอกลวงเลยนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าหากทัศนคติไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นผมยกตัวอย่างเช่นเอานี้แล้วกันนะฮะสมมุติผมเป็นสปอนเซอร์เพื่อนผมสักคนหนึ่ง เพื่อนผมเป็นพนักงานบริษัทนะครับที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศดูดีเลยแต่งกายดูดีเลยนะฮะทำงานสบายนะครับ ผมบอกว่า หากผมมีธุรกิจดีๆเนี่ยเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมาเสนอคุณคุณต้องการที่จะทำกับผมไหม เพราะผมมองว่ามันดีและผมทำสำเร็จแล้วด้วย คุณเชื่อไหมเขาจะถามผมกลับทันทีเลยว่า มันทำได้จริงๆเหรอ มันจะเป็นไปได้อย่างที่พูดเหรอ สิ่งเหล่านี้นะครับคนทั่วไปจะถามกลับมาตลอดเวลาเลยนะครับตั้งแต่ผมมาเริ่มทำธุรกิจนี้ นะครับแต่ถามว่าคนเหล่านั้นผิดไหมครับเขาไม่ผิดนะครับ พนักงานประจำหรือคนเหล่านี้เนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยอยู่กับความเชื่อที่ว่าหากเราทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับทำทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเราไม่ขาดเลยสิ้นเดือนเราจะได้รับผลตอบแทนอย่างแน่นอนแต่กลับกันครับหากเราเข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย มันไม่ได้มีอะไรการันตีเลยครับว่าถ้าเราทำเนี่ย ทำไปทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะสามารถสร้างรายได้ได้จริงๆณวันนั้นเลย แต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจเนี่ยที่ต้องบ่มเพาะนะครับเขาเรียกว่าองค์ความรู้และฝึกฝน และรอวันสำเร็จ นะฮะเห็นไหมครับ เมื่อความแตกต่างระหว่างทำแล้วได้เงินอย่างแน่นอนกับทำแล้วยังไม่ได้เงินณวันนี้แต่จะไปเก็บเกี่ยวในอนาคตคนทั่วไปก็เลยหลีกหนีนะครับ เขาหลีกหนีเพราะความกลัวครับ คนเหล่านี้นะฮะเขากลัว กลัวอะไรครับกลัวที่จะทำงานและเสียเวลาทำงานแล้วไม่ได้รับผลตอบแทน ดีไม่ดีอาจจะไปกระทบผล กับงานที่เขาทำเป็นประจำอยู่แล้วนั่นเองนะครับทำให้ความกลัวเหล่านี้จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าปิดกั้นคนเหล่านั้นไม่ให้เข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย นะฮะ เห็นไหมล่ะครับว่าทัศนคติเป็นสิ่งสำคัญแต่ถ้าทัศนคติเขาดีพอเขาจะรู้เลยว่าเฮ้ยไม่ได้นะ งานประจำมันไม่ได้มั่นคงดังนั้นเราต้องหาตัวอื่นเป็นตัวสำรองไว้ก่อนเห็นไหมล่ะครับทัศนคติสำคัญขนาดไหนครับในการเริ่มต้น ข้อที่2นะครับผมบอกเลยนะครับถ้าคุณอยากจะทำมันจริงๆสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้คือทักษะของการสื่อสาร หรือพูดง่ายๆนะฮะเป็นภาษาชาวบ้านคือทักษะการพูดนี่แหละคุณจะต้องพูดยังไงก็ได้ครับให้คนที่เขามาฟังเรา เขาเข้าใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเข้าใจแล้วเขาเรียนรู้กับมันได้จริงๆเนี่ยเขาจะเชื่อนะครับ เชื่อว่าเอ๊ะธุรกิจนี้ มันเป็นไปได้นะครับมาทำเงินได้จริงๆ แต่อย่าพูดเยอะจนเกินไป นะฮะที่เขาบอกว่าปลาหมอตายเพราะปากนี่ก็อาจจะเป็นเช่นนี้ก็ได้ครับเพราะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยยิ่งพูดเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะผิดพลาดสูงพอเกิดอะไรผิดพลาดเล็กๆน้อยๆซึ่งเกิดจากการพูดเนี่ยมันจะทำให้คนที่ฟังเราเนี่ยนะครับ เขาเกิดความไม่เชื่อมั่นและอาจจะไม่มาทำธุรกิจกับเราก็ได้ นะฮะ อีกนัยหนึ่งนะครับการพูดเยอะๆเนี่ยบางทีคนที่เราไปพูดด้วยเนี่ยณเวลานั้นคือเขาไม่ได้อยากจะฟังเราหรอกครับที่เป็นระยะเวลานานๆตัวเต็มจริงๆเขาอยากจะฟังเราแค่หัวข้อสำคัญสำคัญแต่หากเราพูดเยอะมันก็จะเกิดการสร้างความรำคาญหรือความเบื่อหน่ายนะฮะคนฟังเราก็จะบอกโอ้ยน่าเบื่อจังเลยฟังแล้วรู้สึกน่าเบื่อยังไงก็ไม่รู้ถ้าเกิดไปทำจริงๆก็คงน่าเบื่อเหมือนตอนฟังนี่แหละเห็นไหมครับกลับกันเลยนะครับดังนั้นการแก้ในเรื่องนี้นะครับง่ายนิดเดียวนะครับเราพูดเกริ่นนำเฉพาะหัวข้อสำคัญที่เล็กๆน้อยๆ หลังจากนั้นนะครับผมแนะนำว่าให้เรานำระบบนะครับของทีมเรานะครับเข้าไปใช้ซึ่งของผมก็มีการใช้ระบบอยู่นะครับในทีมของผมเนี่ยผมมีการใช้ระบบอย่างแน่นอนและผมการันตีได้ด้วยว่าระบบที่ผมมีอยู่เนี่ย นะฮะสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะครับ ยกตัวอย่างเลยนะกันนะครับ ถ้าเกิดผมจะไปสปอนเซอร์นาย A แล้วกันนะครับ A คุณคิดว่าจะเป็นไปได้ไหมที่คุณจะเริ่มทำธุรกิจ เป็นธุรกิจสำรองเพื่อใช้ให้ในการเลี้ยงชีพคุณในอนาคต นะฮะและหากผมเนี่ยจะเป็นคนสอนคุณให้ใช้ระบบนี้อย่างถูกต้องและคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลา6เดือนถึง1ปีเนี่ยคุณสนใจไหม หากเขาสนใจเห็นไหมครับเราก็แค่อะไรครับ นำเครื่องมือหรือระบบนี่แหละครับเข้าไปช่วยเขา แค่นั้นเองนะครับแค่นี้พอนะครับไม่ต้องพูดเยอะ ระบบมันก็จะง่ายประมาณนี้นะครับข้อที่3เนี่ย คือคนส่วนใหญ่เวลาเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเข้ามาในช่วงแรกๆเนี่ยคนเหล่านี้จะยังไม่รู้หรอกครับว่าเอ๊ะเราต้องทำยังไงเราต้องเรียนรู้อะไรนะครับคนส่วนใหญ่นะฮะจะไปโฟกัสที่เป้าหมายใหญ่ซึ่งเวลาเรามองเป้าหมายที่มันใหญ่ทีเดียวเนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะเกิดคือเกิด1ก็คือความท้อ 2ก็คือเกิดความเบื่อหน่ายที่จะ ทำธุรกิจ จนทำให้เราเนี่ยครับเลิกทำธุรกิจนี้ไปเลยก็ได้ ดังนั้นนะครับหากคุณเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยครับผมขอให้คุณเนี่ยครับ เรียนรู้ในสิ่งที่มันจำเป็นก่อนนะครับเรียนรู้ในบทที่เราจำเป็นเช่นเราอยากจะไปสปอนเซอร์คนเราเรียนรู้เฉพาะเรื่องนี้ก่อน นะครับเรียนรู้ในสิ่งที่มันสามารถสร้างเงินนะครับสร้างทีมให้เราได้ก่อน ส่วนหัวข้อปลีกย่อยนะครับเช่นบริษัทสินค้าแผนเหล่านี้นะครับเอาไปไว้เรียนทีหลังนะครับมันเรียนทีหลังกันได้นะครับ นะฮะแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับคุณรู้หรือไม่ว่า สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้เลยเวลาเข้ามาทำธุรกิจในช่วงแรกก็คือการสร้างรายชื่อ นะครับการสร้างรายชื่อเป็นสิ่งสำคัญ มีคำกล่าวที่ว่าหากคุณสร้างรายชื่อได้100คุณจะประสบความสำเร็จ100คุณสร้างรายชื่อได้ 1,000 คุณจะประสบความสำเร็จได้ 1,000 ดังนั้นในธุรกิจเครือข่ายสร้างรายชื่อได้เยอะเท่าไหร่คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงขึ้นตามจำนวนรายชื่อที่คุณมี นะครับแต่คุณจะเอารายชื่อมาทำอะไรได้นั้นนะฮะยังต้องอาศัย upline หรือคนที่สปอนเซอร์เราเข้ามานะครับ หากคนที่สปอนเซอร์เราเข้ามาเนี่ยไม่เก่งนะครับคนเหล่านั้นก็จะล้มหายตายจากจากธุรกิจอย่างแน่นอนครับผมการันตีเลยนะครับ ดังนั้นหน้าที่ของ upline นะครับหรือใครก็ตามที่สปอนเซอร์คนอื่นเข้ามาเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับก็คือคุณจะต้องสอนเขาทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับสอนลูกคุณนะฮะในชีวิตจริงเนี่ยคุณเป็นพ่อเป็นแม่คุณสอนลูกคุณอย่างไรในธุรกิจเครือข่ายในบริษัทคุณก็ต้องสมมุติตัวเองว่าเป็นพ่อเป็นแม่แต่เป็นพ่อเป็นแม่ในบริษัทในธุรกิจเครือข่ายที่เราทำนะฮะดังนั้นคนเป็นพ่อเป็นแม่ข้อที่หนึ่งที่เขาจะต้องมีคือหวังดีกับลูกอย่างสม่ำเสมอ นะครับหวังดีเท่านั้นไม่พอจะต้องสอนให้ลูกหัดใช้ชีวิตนะครับหัดใช้ชีวิตใช้ความคิดหัดเรียนรู้และหัดทำด้วยตัวของเขาเองด้วยนะครับอย่าไปช่วยเขาทุกอย่าง นะครับ และสิ่งนี้นะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับหากคุณ ไม่ได้ทำด้วยตัวคุณเอง และคุณไม่ได้มีการพัฒนาฝึกอบรมด้วยตัวคุณเอง สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันครับดังนั้นหากคุณตั้งเป้าว่าจะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายแล้วนะครับผมแนะนำให้คุณหา upline หรือหาใครก็ตามที่สามารถสอนคุณให้ทำธุรกิจได้อย่างถูกต้อง นะฮะย้ำนะครับว่าต้องทำได้อย่างถูกต้องและมีระบบที่รองรับในการทำงานของเขาเนี่ย ด้วย ถ้าระบบไม่มีสอนไม่ถูกโอกาสประสบความสำเร็จแทบจะเป็นศูนย์ได้เลยนะครับผมบอกเลยดังนั้นหากคุณต้องการที่จะ มีผู้ช่วยหรือมีตัวช่วยที่จะทำให้คุณเข้าใจในธุรกิจนี้นะครับผมแนะนำให้คุณเข้ามาเรียนรู้กับเราก่อนนะครับใน www.mlmlearningcenter.com และคุณจะได้รับสิ่งดีๆและประสบการณ์ดีๆไปนะครับในการประกอบธุรกิจเครือข่าย ผมก็มั่นใจนะครับว่าหากทุกคนนะครับที่ได้รับชมคลิปนี้ นะฮะและเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ว่าผมกำลังสื่อสารอะไร คุณก็จะรู้ครับว่าผมหวังดีกับคุณขนาดไหน และหากคุณพร้อมที่จะทำธุรกิจเครือข่าย คุณก็สามารถเรียนรู้กับเราได้ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ